สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวตัวไฟต่อเนื่องนะครับ Quantum คิว ร้อย แต่ยี่ห้อมันอันนี้นะครับผมออกเสียงไม่ค่อยถูก ดูไปแล้วกันนะ นะครับ ตัวนี้เป็นไฟต่อเนื่องไม่มีแบตในตัวนะครับนะต้องบอกก่อน ตัวตัวเนี้ยมันสามารถเสียบกับ power bank ที่เป็น พี ดี ได้มันจะให้สาย พี ดี มาให้ด้วยนี่เป็นชุดแบบประหยัดสุดนะครับแต่มันจะมีชุดแบบที่มีอะแดปเตอร์ พี ดี ร้อยวัตต์เขาบอกว่าตัวนี้มันได้ได้ถึง พี ดี ร้อยวัตต์นะครับ นะ ที่จะออกมาได้เต็มๆแล้วก็ อันนี้เป็น reflector มันนะครับแล้ว ตัว reflector มันเนี่ยไม่มาตรฐานนะครับไม่สามารถใช้กับไอตัวเมาส์โบเว่นทั่วไปได้นะครับถ้าใครมีไฟต่อเนื่องที่มีโบเว่นอยู่แล้วเนี่ย ไม่สามารถใช้ได้นะคุณจะต้องสั่งโบเว่นมาด้วยบางชุดมันก็ไม่มีโบเว่นบางชุดมันก็มีไอ้ reflector มาให้นะครับก็ลองดูนะ อันนี้ผมสั่งชุดประหยัดสุดมานะครับเดี๋ยวทำลิงก์ไว้ให้นะ เพราะว่า ถ้าไปซื้อพวก พี ดี ของมันเนี่ยมันแพงมากเลย อ่าแต่เขาทำก็ทำดีนะเป็น พี วี แบบ อ่า P อ่า Power Bank พี ดี แบบที่เป็น hand grip ที่เป็นกลมๆนะครับใช้ง่ายสะดวกเราก็สามารถใช้กับ พี ดี ทั่วไปได้แต่ก็ที่บอกครับมันได้ถึงร้อยวัตต์นะถ้า พี ดี ของเรามัน Power Bank ที่เป็น พี ดี ของเราเนี่ยมันไม่ถึงร้อยวัตต์นะก็จะไม่มันก็จะไม่สว่างถึงนะครับอ่ามาดูทั่วไปมานะครับ ไม่น้ำหนักไม่เยอะนะครับนะ ก็ ไม่ใหญ่มากนะครับที่ออกฝ่ามือ อืม นะเบาเพราะว่ามันไม่เบียดในตัวนะครับมันก็จะมี สามารถใช้ไอตัวที่เป็น พี ดี นะครับชาร์จตรงนี้ ชาร์จตรงนี้ได้หรือว่าอะแดปเตอร์มันก็ชาร์จตรงนี้ได้นะครับแต่ไอชุดนี้ไม่ได้รวมนะถ้าชุดรวมอะแดปเตอร์ก็จะมีมีขายต้องก็บวกราคาขึ้นไปก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับผมก็เลือกเอามาเนี่ย ว่า พี ดี ทั่วไปมันก็หาได้สายมันให้มาอยู่แล้วแล้วผมว่านี่เป็น พี ดี เดี๋ยวนี้มันก็ไม่แพงนะครับแต่มันก็จะที่บอกว่าส่วนใหญ่วัตต์มันจะไม่สูงถ้าสูงก็จะแพงอยู่ นะครับแล้วก็มีไอ้ตัวนี้เป็นที่หมุนปรับนะครับอ่า ตัวนี้ก็เหมือนผมก็มองไม่ออกนะแต่มันเหมือนปีเกลียวนะครับแล้วก็มี เกลียวด้านนี้ด้านนี้นะครับนะ ก็สวยงามนะแต่ถ้าดูเป็นพลาสติกอย่างนี้ถ้าหล่นน่าจะแตกเนาะ อ่า นะครับแล้วก็มีระบายอากาศอ่า แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัว reflector นะครับอย่าลืมนะครับว่ามันไม่ อ่าเป็นเขาอีกเป็นยี่ห้อมันเลยนะครับนะทำไมไม่ทำให้มาตรฐานก็ไม่รู้นะครับนะ อ่า ถ้าใครแบบมีไอ้พวกอย่างนี้อยู่เยอะๆเนี่ยก็ซื้อมาใช้ไม่ได้นะครับต้องซื้อมัน อ่าอาจจะมองข้ามไปแต่ข้อดีที่ชอบก็คือพอมันเป็นอย่างเงี้ย คือไอ้รุ่นที่มีแบตเตอรี่ในตัวบางรุ่นเนี่ยผมซื้อมาใช้ไปพักเดียวเนี่ยแบตเตอรี่มันเริ่มเสื่อมแล้ว อ่าผมก็เลยไว้ลองอย่างนี้ดีกว่า นะครับเพราะเราไป เพราะเราเราเน้นก็คือไร้สายนะครับแล้วเพราะเราต้องส่วนใหญ่เราคงใส่ขาตั้งกล้องอยู่แล้วไอ้ขาตั้งไฟอยู่แล้วนะครับนะยกไป ปึ๊บอ่านี่ก็ใส่เพีย พี ดี ตัว พี ดี ตัวนี้มันแค่สิบแปดวัตต์นะครับนะ เวลาเปิดปิดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ กด ค้างไว้อ่ามันก็จะขึ้นมา อ่าพอเนื่องจากที่บอกว่าตัวเนี้ยมัน มันจะเหลือไฟประมาณจริงๆถ้าชาร์จเต็มๆนะตอนที่ผม test ได้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตอนนี้มันพอดีใช้ไปเยอะแล้ว อ่ามันก็คือมันเร่งไม่สุดนะครับมันจะได้แค่นี้ ประมาณนี้ อ่าถ้าเร่งไปสูงเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าเหมือนไฟ อ่ามันจะเริ่มไม่ไหวแล้วนะมันมันขึ้นเตือน นะ แต่ก็สว่างมากนะครับคือถ้าสองหน้านี่แค่แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ยังแสบตาแล้วไฟ แอล อี ดี พวกเนี้ยหลอดมันค่อนข้างแยงตานะ อ่า คือถ้าเราจะจะไปสูงสุดอะกดหนึ่งครั้งมันจะกดตรงนี้ครับหนึ่งครั้งไฟมันจะขึ้นไปสูงสุด อ่า แต่กดไม่หายนะเราก็ต้องลดไฟมาในความรวดเร็วในการใช้ ส่วนอีกอันหนึ่ง ส่วนอีกปุ่มนี้ใน power อันนี้ปุ่ม เป็นโหมดอ่านะครับก็เลือกโหมดได้นะครับ คุณจะเอาโหมดไหนใช่ไหมมันก็โหมดได้ อ่าสามารถทำเป็นไฟแฟลชไฟอะไรก็ได้นี้ตามนี้นะครับนะนะเลื่อนไปโหมด เห็นไหมไฟมันก็จะเป็นนะอ่า แล้วแต่เราเลือกนะครับนะแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้จริงผมก็เน้นแค่ไฟต่อเนื่องอย่างเดียวนะครับนะ แต่ถ้าตรงโหมดนี้ก็ปรับอะไรไม่ได้นะครับนะ ก็มีแค่นี้แหละนะครับ คร่าวๆนะครับบางเอิญเขายังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ นะ อ่าเพราะว่าจริงๆสว่างดีนะแต่มันปัญหามันแยงตาไปนิดนึง เพราะว่ามันแยงตาไปหน่อยมันคือสว่างมากอ่ะคือถ้าแยงตาไอตัว reflect มันเนี่ยมันเป็นแค่ผ้าอย่างเงี้ยโอ้โห หันเข้าไปปุ๊บตาตามใช้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ยังหน้ามืดเลยนะครับนะเดี๋ยวต้องไปลองอีกว่างๆต้องไปหาที่ลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง อ่าคร่าวๆนะครับนะสำหรับใครสนใจก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ มันสว่างเลยแล้วก็สวยงามนะสภาพสวยงามแล้วก็น้ำหนักไม่มากเท่าไหร่ อ่าใส่ขาตั้งใช้งานไร้สายนี่ น่าจะพอได้แต่ก็ต้องดูมุมดูอะไรนะเพราะว่าไม่รู้มันจะแยงตาไหน ผมแค่ลองส่องแค่นี้โอ้โหโคตรแยงตาเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ